สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเปรูสารเลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้อัดคลิปช่วงสายๆนะครับแดดจะแรงนิดนึงนะหน้าจอไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ นะครับ วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube นะครับกลุ่ม 4556 4556 จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับแน่นอนว่าก่อนอื่นแล้วก็พูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะไม่ซ้ำกันเลยก็จะมี 4554 55 แล้วก็ 5665 นะครับใครอยากชมเลข3ตัวนะกลับไปดูย้อนหลังที่ช่องครูเอกได้นะครับ 455 554 แล้วก็ 556 655 นะครับเลขคู่เลข3ตัวเนี่ยเวลาที่เราเสิร์ชค้นในช่องครูเอกก็จะ เวลาพิมพ์เลขก็ตามชื่อครูเอกอาจจะหาง่ายหน่อยนะครับใครอยากดูมุมมองที่แตกต่างไม่ค่อยเหมือนใครนะครับของช่องครูเอกเนี่ยก็ไปดูได้นะครับเรา ครูเอกเน้นไม่รู้ดิเน้นความแม่นนะเน้นความที่แบบคนใช้จริงเขา อะไรยังไงมากกว่าที่จะแบบว่า ดูแค่คำทำนายสั้นๆนะครับครูเอกเป็นคนสไตล์แบบชอบอธิบายนะครับ <laughs> โอเคนะ4556ครับเรา ขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนแล้วกันเพราะว่าตั้งชื่อว่าสื่อสารอย่างลงตัวแน่นอนว่าเป็นคนที่ชอบทำอะไรลงตัวแล้ว สามารถถ่ายทอดสิ่งนั้นได้นะครับไปดูตัวท้ายเลยแล้วกันนะครับคนลงท้ายเลข6ครับถ้า456เนี่ยลงท้ายแบบท้ายนิยมเลยนะ ซึ่งส่วนตัวครูเอกก็เคยใช้มาก่อนนะครับ56เนี่ยเคยใช้มาก่อน นะลงท้ายเลข6จุดเด่นก็คือสติปัญญาดีเปิดกว้างยอมรับทุกสิ่งแต่ว่าสิ่งที่เขาจะเปิดนั้นต้องเป็นสิ่งที่เขาชอบ บางคนงงเอ๊ะยอมรับทุกสิ่งแต่ทำไมถึงต้องชอบ คือแน่นอนเหมือนเราอะ อยากกินส้มแต่เราอยากกินส้มเขียวหวานเงี้ยเราจะไม่กินส้มประเภทอื่นแต่ถ้าส้มเขียวหวานเนี่ยเอาเลยเอาทุกลูกเลือกมาไม่เกี่ยงอะไรเงี้ยนึกภาพออกใช่ไหม จะเป็นคนที่ชอบอะไรแล้วแบบจะไปตามทางตัวเองอะ จะไม่แบบอย่างเช่นอยากกินมะม่วงก็ชอบเป็นคนกินมะม่วงมันเงี้ยมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงอะไรก็ไม่ชอบแต่แกกินชอบกินมะม่วงแต่ต้องกินมะม่วงมันนะ แล้วกินเต็มที่เลยกินได้อะไรเงี้ย คืออะไรที่ตัวเองรู้สึกว่ามันพอใจมันตอบโจทย์เขาจะเปิดรับสิ่งนั้นทันทีทันใดเอาเนี่ยอันนี้มุม แคบๆนะไอ้มุมกว้างๆเอามุมแคบๆก็คือสมมุติเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ของกินนะ สมมุติว่าเป็นนักเรียนอยากจะเรียนนะวิชา บางวิชาเขาจะไม่ได้ชอบทุกวิชานึกออกใช่ไหม ยกเว้นแต่ว่าเราจะตีสเกลให้มันกว้างเช่นชอบการเรียนบางคนชอบเรียนบางคนไม่ชอบเรียนชอบทำงานอะไรเงี้ย ถ้าเป็นชอบการเรียนก็เรียนแต่ถ้าเป็น เอาตีเป็น นักเรียนคนหนึ่งอยากจะเรียนเขาจะเรียนวิชาอะไรเขาจะแยกแยกไปแล้วเขาจะใส่สุดในวิชานั้นน่ะยังไงวิชาเนี้ยบอกได้เลยต้องเกรด C อย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ย นะครับนึกภาพออกใช่ไหมเลข6จะเป็นประมาณนี้จุดดีคืออย่างนี้คือได้ทำในสิ่งที่ชอบแต่ว่าข้อด้อยก็แน่นอนเขาเป็นคนที่ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบอะไร นะครับเขาก็จะไม่รับไม่ดูไม่สนใจนะครับแต่ข้อดีในข้อด้อยก็คือเขาจะไม่เป็นคนปะทะ เช่นถ้าไม่ชอบเขาจะบอกว่าเอาไว้ก่อนนะไม่ยังไม่สนใจจะไม่ได้ต่อต้านขนาดที่แบบว่าไม่เอาไม่ชอบอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะครับเขาเป็นคนที่ชอบเลี่ยง หรือถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ไม่ซื้ออะไรประมาณนี้ไม่ชอบอะไรก็ไม่ซื้ออันนั้นไม่ชอบอะไรก็ไม่ดูอันนั้นเนี่ยจะไม่ใช่แบบว่า อะไรเนี่ยไม่น่าสนใจเลยมันจะไม่ใช่คนอย่างนั้น ประมาณว่า อะไรที่มันสบายใจทำสิ่งนั้นถ้าไม่ชอบก็เฟดหนีนะครับนี่คือท้ายเลข6ตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข5ที่ผมว่าชอบจัดแจงก็เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาชอบหรือเมื่อไหร่ที่มันอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันลงตัวกับตัวเองเขาจะทำมันเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนเป็นรูปแบบออกมาชัดเจนเวลาที่อยากจะตัดสินใจทำเรื่องนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เหมือนเขาคิดมาจากบ้านอ่ะเวลาเขาชอบอะไรอ่ะประมาณนี้อันนี้นี่แล้วพอเขาตัดสินใจปุ๊บมันก็เลยไม่ค่อยพลาด ชอบความลงตัวอะไรที่มันใช่แล้วนะ ทำแบบนี้เนี่ยแบบนี้แบบนี้แล้วมันจะได้แบบนี้ นะครับ ข้อเด่นก็คือตัวนี้แต่ข้อด้อยแน่นอนเขาเป็นคนชอบถ้ามองในมุมร้ายๆนะคนเนี้ย ผมจะบอกเลยว่าไม่ยอมใครไม่ยอมคนคือสิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจมาแล้วว่าต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบนี้ก็ไม่เอาก็ไม่จำเป็นผมก็ไม่เถียงก็ไม่อะไรเงี้ยก็ไม่เอาเลยหัวแข็งนะ หัวแข็งระดับที่แบบว่า พูดอะไรก็เราจะไปพูดอะไรจะไปเถียงอะไรเราก็สู้ไม่ได้นี่คือความเป็น5-6นะซึ่งผมเคยใช้ผมเคยรู้สึกว่าตัวเองนี่แบบถ้ามันต้องแบบนี้แหละถ้าไม่เป็นแบบนี้ก็ไม่เอาก็แค่ไม่สนใจ แค่นั้น แต่คนเราค่อยรู้สึกเฮ้ยไอ้นี่มันเห็นแก่ตัวจังว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นึกภาพออกใช่ไหมจะประมาณนั้นประมาณนั้นมันก็ดูน่ากลัวหน่อยๆนะ <laughs> ถ้าเป็นคนดีก็ดีไปนะครับถ้าเป็นคนไม่ดีเนี่ยพวกนี้มันไม่ยอมนะมันไม่ยอมแพ้ ไม่เอาก็จะเอาแบบเนี้ย หาสิ่งที่มันเป็นไปได้ให้ได้ที่สุดและตำแหน่งต่อมา ไอ้แต่ที่บอกว่าหัวแข็งนี่แข็งก็ไปหนักเลยต้องถ่ายทอดไปเลข5ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้ประมาณนี้คือเจ้าระเบียบสุดๆ5 5 6เนี่ยเจ้าระเบียบสุดต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้มีความหนักแน่นมีความชัดเจน ในตัวเองว่าจะต้องการอะไรไม่ต้องการอะไร นะครับเป้าหมายชัดเจนข้อดีสำหรับคนที่แบบต้องการเป้าหมายชัดเจนต้องการความลงตัวต้องการสิ่งที่ตัวเองคิดว่าประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละนั่นแหละคือจบ แต่ถ้ามองในมุมร้ายคือโอ้คนนี้โอ้แข็ง เปลี่ยนแปลงยาก แน่นอนนะครับประมาณนี้แต่ตำแหน่งต่อมามันเป็นเลข4เขาเป็นคนที่ ดีในจุดที่ว่าเวลาที่เขาจะอธิบายให้ใครฟังว่าเขาต้องการอะไรเป็นแบบไหนเขาสื่อสารเก่ง เขาถ่ายทอดเก่งเขารู้คือถ้าเกิดว่าตัวเขาเองเก่งในเรื่องอะไรเขาเป็นคนที่จะสามารถถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองเป็นให้กับคนรอบข้างได้ดี ได้อย่างเข้าใจ มันเหมาะกับความเป็นเลขเนี้ยจริงๆสำหรับผมมันก็เหมาะกับครู หรือเหมาะกับคนที่เป็นทำงานประสานงาน รับแนวคิดรับอะไรมาแล้วจะถ่ายทอดว่าจะต้องเป็นประมาณไหนอะไรไงเขาเป็นคล้ายๆกับพวก ในองค์กรก็พวก เลขาอย่างเงี้ย เลขาหรือพวกเจ้าหน้าที่แผนงานเจ้าหน้าที่ที่แบบว่าต้องไปโคกับฝั่งต่างๆคุณทำอันนี้นะ ข้างบนเขาสั่งมาแบบนี้คุณทำแบบนี้แบบนี้นะเป็นนักประสานงานที่ดีและไม่ค่อยพลาดในงานประสานงานนั้นๆถือว่าเวลาถ่ายทอดอะไรมักจะลงตัว มักจะเข้าใจมักจะเป็นตัวเชื่อมที่ดีให้กับทุกคนทุกอย่างมันจะอยู่ ในเรียกว่าอะไร ความผิดพลาดนี่น้อยมากนะครับอยู่ในระบบ ที่ดี นะครับแต่จุดด้อยคือแน่นอนว่าเขาเด่นประสานงานเด่นการคิดเด่นการจัดวางอะไรลงตัวใช่ไหมแต่เขาไม่ได้เด่นลุยแบบลุยอะ ลุยแบบออกไป active ทำเองอะไรเงี้ยเขาแค่เป็นผู้ส่งสารอะเอาสารมาส่งอะไรเงี้ย แต่ว่าต้องให้มันเป็นตามนี้ตามนี้นะเขาบอกคุณอย่างนี้คือเน้นความเป็นหลักเป็นเกณฑ์ความชัดเจนอะไรประมาณนี้นะครับผมจะไม่ค่อย fix ว่าเลขนี้ต้องเป็นเลขเด็กเลขครูเลขนักเรียนเลขอะไรนะผมจะมองว่าวิธีคิดของคนที่เป็นกลุ่มเลขเนี่ยจะประมาณนี้คุณเป็นอะไรก็ได้ครับแต่คุณชอบงานประมาณนี้ ชอบการถ่ายทอดชอบการวางตัวชอบการที่จะแบบจัดลำดับขั้นตอนต่างๆให้มันเป็นรูปแบบของตนเองไม่ว่างานไหนก็ตาม สมมตินะสมมติเอาไม่เกี่ยวกับเรื่องของไอ้พวก ครูบาอาจารย์ความรู้นะไอ้เกี่ยวกับค้าขายขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย คุณจะเป็นคนที่ชอบจัดวางเรียงก๋วยเตี๋ยวเครื่องปรุงเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ให้มันอยู่เป็น pattern ที่แบบจับง่ายจับลงตัวจับแบบปุ๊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 บ เวลาทำก็ทำได้เรื่อยๆไงนึกออกไหม คุณจะไม่วางของมั่วคุณคนค่อนข้างจะมีระเบียบในการจัดวางของอ่ะประมาณนั้น แล้วเวลาทำก็จะแบบทำรสชาติทำอะไรก็เหมือนจะทำได้ซ้ำๆเดิมๆอร่อยนึกออกใช่ไหมอร่อยแบบเฮ้ยกินแล้วเหมือนได้กินถ้วยเดิมอะไรเงี้ย นั่นแหละประมาณนั้นนะครับนี่คือด้านหลังนะครับส่วนด้านหน้านะครับเป็นคนวางตัวดีแต่งตัวดีสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะครับพูดจามีหลักมีเกณฑ์นะครับเป็นบุคลิกของเขาเรียกว่าผู้มีภูมิเลยล่ะวางตัวอาจจะไม่ได้ใช้สายเสน่ห์นะครับแต่ว่าเป็นสายสุภาพเรียบร้อยแล้วกันประมาณนี้ไม่เป็นว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะคิดว่าแต่งตัวแบบนี้มี55ต้องออกแนวธรรมะ ผมไม่ได้เรียกว่าแนวธรรมะสำหรับผมผมมองว่าเป็นแนว เขาเรียกว่าอะไรแต่งตัวปกติ สุภาพปกติ <laughs> เรียกว่าอะไรสุภาพชนแล้วกันประมาณนั้นนะครับแต่ใครจะไปตีเป็นแนวพระแนวอะไรก็แล้วแต่ คือไม่ได้จำเป็นว่าคนเลขนี้มันจะต้องแบบทรงพระอะไรเงี้ยนึกออกไหมไม่ใช่เลยสำหรับผมคือคนเรียบร้อยอ่ะจะเรียบร้อยแบบไหนก็ได้ใส่ผ้าแบบไหนก็ได้แต่ให้มันดูเรียบร้อยสะอาดตานะครับมีความน่าเชื่อถือนะกลุ่มเลขนี้ก็จะประมาณนั้นในด้านหน้าอ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อมาเรื่องของการเงินนะครับเป็นคนที่ถ้าเรื่องพูดเรื่องหาเงินก็หาได้เรื่อยๆครับอาจจะไม่หวือหวาแต่ก็หาได้เรื่อยๆเต็ม10ให้สัก7 7 ถึง 8แล้วกัน 7.5 แล้วกันไม่ได้หวือหวาแต่หาได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าการบริหารจัดการเนี่ยผมให้เก่ง เก่งเลยเพราะต้องเขาเป็นคนชอบอะไรที่มันลงตัวไงเพราะอะไรที่มันดูแบบ ชักจะแบบ มากเกินไปหรือน้อยคือถ้ามากเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันน้อยเกินไปหรือมันเริ่มฝืดเคืองเขาจะเริ่มแบบ ขยับให้มันกลายเป็นสมมุติว่าการเงินตอนนี้อยู่ในเส้นแดงเขาจะพยายามขยับตัวเองให้มันอยู่ในเส้นเขียว แต่เขาจะไม่ใช่เป็นคนทะเยอทะยานให้มันแบบโอ้โหมันเขียวแบบเขียวมากๆอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับเป็นคนหาได้เรื่อยๆเหมาะกับการที่คนที่มีเงินมีทองอยู่แล้วหรือคนที่ มองตัวเองว่าเป็นพวกเก็บหอมรอมริบเพื่อสักวันจะได้มีอะไรเนี่ยเป็นคนที่บริหารจัดการการเงินที่ดี นะครับแต่อาจจะไม่ได้หาเก่งขนาดนั้นเต็ม10กลุ่มนี้ผมให้8นะครับ8ประมาณนั้น ภาพรวมนะถือว่าดีเหมาะกับคนที่มีเงินเยอะๆแล้วอยากจะเก็บมันไว้ใช้นานๆหรือคนที่แบบไม่ได้รีบว่าจะต้องหาเงินเร็วๆแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแบบสบายตัว หาความลงตัวในเรื่องของการเงิน นะครับนี่คือเรื่องของการเงินส่วนเรื่องความรักนะครับเสริมเรื่องความรักเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นคนที่ชอบความลงตัวเพราะฉะนั้นเวลาคบใครใช้เวลาในการศึกษาใจค่อนข้างนาน นะครับคุยกันอะไรกันต้อง คือต้องใช้เวลา ไม่ใช่แบบว่าคบกันแป๊บแป๊บแป๊บแล้วแต่งเลยเพราะนั้น คนเลขเนี้ย อาจจะดูเหมือนเปิดใจไม่เยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เปิดแล้วนั่นคือเขาพิจารณาแล้วว่าจะต้องเป็นคนนี้แหละแล้วค่อยๆคุยกันนะ คบไปสักพักถ้าเกิดว่าอยู่กันได้5 ปี 10 ปีนะก็แต่งงานแต่พอแต่งปุ๊บหรือว่าตัดสินใจเป็นแฟนกันปุ๊บเนี่ยยาวนะ เขาไม่ค่อยเปลี่ยนใจเพราะเขาคิดว่ามันพิจารณากันแล้วไง ว่าโอเคคนนี้ผ่านนะถือว่าเป็นความรักที่โอเคนะคุณ ไม่ได้รีบไม่ได้เร่งแล้วก็พอคบแล้วคุณก็เป็นคนที่ดูแลรักษาน้ำใจคน คู่รักของตัวเองได้ดีอันนี้คุยก็ชอบนะแต่หลายคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นไม่ใช่เลขสายเสน่ห์ไม่ใช่การดึงดูดแต่เขาเป็นคนชอบความลงตัวความเข้าใจ ถ้าใครมองว่าความรักเป็นแบบต้องอาศัยความเข้าใจอาศัยอะไรพวกนี้โอเคเลขนี้ตอบโจทย์แต่ถ้าคุณจะแบบชอบความหวือหวาชอบความแบบจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรความกระชุ่มกระชวยทางร่างกายความชุ่มกระชวยทาง สนุกสนานกันไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ อาจจะไม่ตอบโจทย์แต่จะตอบโจทย์เรื่องของความเข้าใจกันมากกว่านะครับ โอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันใครอยากจะรับฟังนะครับเรื่องของมุมมองอื่นๆก็สามารถทักแชทเข้ามาได้ทาง Channel YouTube ทางเพจครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ แล้วก็ในชั้นเรียนนะครับตอนนี้กำลังจะเปิดละปลายเดือนนี้นะครับเป็นคอร์สพื้นฐานนะครับหรือว่าเรียกว่าความรู้มาตรฐานเอาไว้อ่านเอาไว้ทำความเข้าใจเอาไว้เข้าใจตลาดเบอร์ว่าเป็นยังไง นะครับเรียนจบคอร์สนี้ก็สามารถทำนายได้นะครับสามารถทำนายได้สามารถมองว่าออกเป็นเลขนี้เลขนี้เป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะครับใครสนใจก็มาสมัครกันได้นะครับแล้วพบกันในชั้นเรียนนะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ